พี่น้องมา พี่น้อง ผัดกระเพรากุ้ง ใส่มะเขือกับสองดาวพี่น้อง แซ่บ พี่น้องเอ้ยฉุนกึกฉุนกึก เผากุ้งพี่น้อง กะเพรากุ้งนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บ อ้ว แซ่บหลาย พี่น้องเมนูของโปรด ฉุนกึก ฉุนกึกเลยพี่น้องเอ้ย ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวเยิ้มๆพี่น้อง ไข่ดาวแบบเยิ้มๆ บ่มักกินสุกบ่มักไข่สุก ใส่มะเขือในสวนนะพี่น้อง มะเขือในสวน ยั่วแซ่บหลาย อืม จุนกึกจุนกึก มาเด้อพี่น้อง มักไผมักมันเด้อมักไผมักมันพี่น้อง อืม